ความใฝ่ฝันในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อนำพระคริสตเจ้าไปสู่เยาวชนในอีกซีกโลกหนึ่งนั้น เป็นไฟแห่งความรักต่องานธรรมทูต ที่คุณพ่อบอสโกได้จุดขึ้นในจิตใจของคณะนักบวชหญิงที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ มีชื่อว่า คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์
นี่พวกเราบรรดาซาเลเซียนไปเป็นธรรมทูตที่อาร์เจนตินาข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับเรา
คุณพ่อกันเยโรก็ไปด้วย
คุณพ่อบอสโกก็อยากให้เราไปเหมือนกัน เราจะไปเป็นมิชชันนารีค่ะ เราซิสเตอร์คะซิสเตอร์คะ เราจะไปเป็นมิชชันนารีค่ะ เราจะไปเป็นมิชชันนารีดีใจจริง ๆ เลยค่ะ ซิสเตอร์สุนตาคะซิสเตอร์สุนตาคะ ฉลองใหญ่ ฉลองใหญ่ค่ะ เราจะไปเป็นมิชชันนารีค่ะ
อุ้ยระวังระวังไข่เจียวฉัน
นักบุญมาเรียโดมินิกามัสเรลโล ในฐานะผู้นำคนแรกของคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ ท่านไม่เคยสงสัยในความฝันและโครงการของคุณพ่อบอสโกแม้แต่น้อย ท่านเป็นคนแรกที่ลงชื่อขอสมัครเป็นธรรมทูตที่จะเดินทางข้ามมหาสมุทร เพื่อประกาศข่าวดีของพระคริสตเจ้า
เราทุกคนดีใจมากที่ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับคุณพ่อ ตอนนี้กำลังคอยจดหมายยาวๆจากคุณพ่อที่จะเล่าให้เราฟังว่า การเดินทางและชีวิตในอเมริกาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อไรจะถึงเวรของพวกเราบ้างล่ะคะ พวกซิสเตอร์เอาแผนที่มาดูกันทุกวัน หวังและฝันว่าจะได้ไปกันบ้าง ขณะเดียวกันก็สวดสำหรับคุณพ่อทุกท่าน โดยเฉพาะคุณพ่อบิดาที่รักของเราจะได้กลับมาใหม่ คุณพ่ออยากที่จะทราบชื่อของคนที่สมัครไปอเมริกาหรือคะ ถ้าจะเขียนก็คงจะไม่จบสิ้นแน่ ๆ เลยค่ะ ที่จริงดิฉันเองก็อยากไป แต่แม้จะทำอะไรกับเขาไม่เป็นอย่างน้อย ก็ทำโปเลนตาก็ได้นะคะ อีกไม่นานคงจะพบกันค่ะ
นับตั้งแต่การส่งธรรมทูตชุดแรกเป็นต้นมา คณะซาเลเซียน และคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ได้ส่งธรรมทูตที่มีใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจากรุ่นหนึ่งต่ออีกรุ่นหนึ่ง ทำให้ความฝันของคุณพ่อบอสโก และความปรารถนาของมาเดอร์มัสเรโลแผ่กว้างจนกระทั่งมาถึงแผ่นดินสยาม แม้กาลเวลาได้ล่วงผ่านมาแสนนาน แต่บันทึกหน้าแรกของคณะในประวัติศาสตร์บนแผ่นดินไทยนี้ ยังคงเต็มล้นด้วยความรัก ความกตัญญู ต่อพระมารดามารี และบรรดาซิสเตอร์ธรรมทูตทุกท่านเสมอ